รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการ KIDS D เวทีสำหรับเด็กดีและเด็กเก่งค่ะวันนี้เราอยู่กันที่นี่ค่ะพระราชวังจันทร์นะคะโบราณสถานที่สำคัญของพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะวันนี้เกี่ยวเนื่องอย่างไรกับเด็กที่เราจะพูดมาคุยด้วยนะคะ อีกสักครู่เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะและเชื่อว่าน่าจะเป็นไอเดียให้คุณพ่อคุณแม่ให้เด็กๆอีกหลายคนค่ะได้ค้นหาความสามารถของตนภายใต้ความชอบความรักความชอบที่เด็กนั้นสนใจด้วยตัวเองด้วยนะคะวันนี้ค่ะกับน้องอาร์ตี้เดี๋ยวสักครู่ค่ะเราไปพูดคุยกับอาร์ตี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะและเด็กดีเด็กเก่งวันนี้นะคะ ที่เราจะพูดคุยนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วล่ะค่ะ น้องอาร์ตี้นี่เลยอาร์ตี้มาเต็มยศมากนะครับ สวัสดีครับอาร์ตี้โอ้ยสวัสดีครับ น้องอาร์ตี้หรือว่าเด็กชายอะไรครับ
กิติกรเกตน้อยครับ
กิติกรเกตน้อย ตอนนี้อาร์ตี้เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้ว
ชั้นป หกจุดหนึ่งอะครับ
ป หกจุดหนึ่ง เดี๋ยวนี้เขาต้องมีจุดด้วยเหรอมันเป็นห้องอะไรยังไงเรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
อยู่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกครับ อยู่ โปรแกรมที่มีชื่อว่า English Mini Program
อ๋อ English Mini Program คือต้องเก่งภาษาอังกฤษมากเลยสิครับเนี่ย
ครับผม
เป็นวิชาที่เราชอบไหมภาษาอังกฤษ
เป็นครับ
เป็นวิชาที่เราชอบด้วย เราก็ต้องเรียนเก่งมากไหม เกรดต้องได้เท่าไหร่ครับ
เกรดต้องได้ สามจุดห้า ขึ้น
สามจุดห้า ขึ้นไปนะคะ ถึงจะเรียนอยู่ Mini English Program ได้ โอ้โห เรียนก็เก่งแบบนี้ แล้วเมื่อกี้นะคะ เห็นฝีไม้ลายมือ โอ้ ต้อง ต้องแทนตัวว่า อา แล้วแหละเนาะ <laughs> ว่า อา นะคะ เห็นฝีไม้ลายมือแล้วไม่ธรรมดาเลย เมื่อสักครู่ที่เราเห็นนี่เป็นฟันดาบใช่ไหมคะ
เป็นการรำดาบครับผม
รำดาบ เขาเรียกว่ารำดาบนะคะ คุณผู้ชม รำดาบเนี่ย อาร์ตี้ไปฝึกที่ไหนยังไง ฝึกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ เล่าให้อาฟังหน่อย
ตอนควงกระบองครั้งแรกนะครับผมฝึกประมาณอยู่อนุบาลสอง
อยู่อนุบาลสองเท่านั้นก็ตัวเล็กนิดเดียวเอง
ครับ
โอ้โห แล้วดาบมันก็ยาวนะอาร์ตี้ หรือว่าหนูเริ่มตั้งแต่แบบเล็กกว่านี้ไหม เล่มที่เล็กกว่านี้ไหม หรือว่าขนาดเท่านี้แหละ
เล็กกว่านี้ครับผม
เล็กกว่านี้ อ๋อ ก็จะมีดาบที่เล็กกว่านี้ แล้วทำไมถึงชอบครับ
ตั้งแต่ตอนเด็กๆผมก็รู้สึกว่าผมชอบเด็กมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
คือเราชอบแบบ
มันก็ผิดปกติกับเด็กทั่วๆไปครับ
เรารู้สึกอย่างนั้น อืม คือปกติเนี่ยเด็กทั่วๆไปนะคะ ก็น่าจะเล่นรถของเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับขี่จักรยานเล่นกีฬาอื่นๆ
ครับ
แต่อาร์ตี้ชอบไหมแบบนั้น กิจกรรมเหล่านั้น
ไม่ค่อยชอบครับ
ไม่ค่อยชอบ ฟุตบอลล่ะ ชอบไหม เหมือนเด็กผู้ชายทั่วๆไปก็ไม่เหมือนกัน
ไม่ครับ
แต่พอแต่เห็นดาบแล้ว อยากจะมารำดาบเงี้ยเหรอครับ
ครับผม
แล้วหนูไปมีแรงบันดาลใจได้ยังไงว่า เฮ้ย เราชอบแบบนี้แหละ รำดาบแบบนี้แหละ ไปเห็นอะไรมาก่อน
ไปเห็นพี่เขาแสดงมาก่อนครับ
อ๋อ ไปการแสดง ไปเห็นกับการแสดงนะคะ ที่ไหนยังไงลูก ที่ ที่พิษณุโลกไหม หรือว่าที่อื่น
ที่แรกก็ที่อื่นครับผม
ที่จังหวัดอื่น ไปเห็นเป็นการแสดงเลย แต่งตัวคล้ายนี่ไหมครับ หรือว่ายังไง
จะแต่งตัวเต็มยศกว่านี้ครับผม
แต่งตัวเต็มยศกว่านี้ด้วย เป็นการแสดงชุดใหญ่เลยว่าอย่างนั้นเนาะ เราเห็นแล้วตอนนั้นยังอนุบาลอยู่เลยใช่ไหมที่เห็นครั้งแรกตอนนั้น
ตอนนั้นปหนึ่งแล้วครับ
ตอนนั้น ตอนนั้นปหนึ่งอยู่นะ โอ้โห ปหนึ่งก็อายุเท่าไหร่เองอะ ตอนปหนึ่งอะ กี่ขวบอะลูก
หกเจ็ดขวบครับ
หกเจ็ดขวบเท่านั้นเองนะคะ พูดยังไม่ชัดเลยอะค่ะ หกเจ็ดขวบอะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ พอเห็นภาพพี่เขารำปุ๊บ เรานึกเป็นภาพเราแหละที่รำด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้ไปฝึกอีกทีก็คือชั้นปสาม ตอนนั้นไปฝึกกับคุณครูอะไรครับ
ครูโสวัตหรือว่าเป็นพ่อของเพื่อนครับผม
เป็นพ่อของเพื่อน ก็ไปรู้มาจากเขาโดยบังเอิญไหม หรือว่ายังไงครับ
ไม่บังเอิญครับผม ก็ไปบอกเขาเลยครับผม
ค่ะ อ๋อคือรู้อยู่แล้วว่าเขามีวิชาฟันดาบ รำดาบแบบนี้นะ
ครับผม
ก็เลยขอตัวไปเป็นลูกศิษย์เลย แล้วหนูไม่กลัวเหรอ คือ
ไม่ครับ
ชั้นปสามนั่นก็คือสักใกล้ๆสิบขวบ เจ็ด แปด เก้า แปด แปดขวบ ประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับผม
ประมาณนั้น แปดขวบก็คือสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับผม
นะคะ แล้วก็อาสาไปเลย บอกคุณพ่อไหม บอกพ่อแม่เราไหมว่าเราชอบแบบนี้ยังไง
ตอนแรกก็ไม่บอกครับผมตอนแรกพ่อแม่ก็ไม่รู้เลยครับผม
เออ อ๋อ ๆ ค่ะ แล้วเราเริ่มให้พ่อแม่รู้ได้ยังไง มีการพูดคุยกันยังไงครับ
คือตั้งแต่ไปซื้อของเล่นที่อยุธยา ก็คือเป็นพวกดาบ เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หนูก็ชอบแบบนี้มาเรื่อยมาเลย ไม่ใช่แค่ชอบรำนะ
ครับผม
คือของเล่นก็จะต้องซื้อเป็นดาบ อ๋อ แล้วยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นผมก็เล่นในห้องนอน แล้วก็ ตีตัวเองอะไรบ้าง พ่อแม่ก็เลยไปหาจิตแพทย์
ค่ะ
จิตแพทย์ก็บอกว่าสมองก็ไม่ได้เป็นอะไรครับ
อ๋อ ก็ว่าเราเป็นปกตินะ
ก็คือปกติครับ
อ๋อ พอ จนพ่อแม่นี่คิดว่าแบบ เอ๊ะ ลูกฉันเป็นอะไรหรือเปล่า อย่างงี้เลยใช่ไหม เพราะว่าเราชอบมีการ
ใช่ครับ
ชอบฟันดาบนี่แหละ ชอบเอาดาบมาร่ายรำอะไรของเราไปนะคะพาไปหาหมอ
ครับผม
หมอบอกว่าอะไร เป็นปกติ
หมอ
อืม แล้วตอนนั้นพ่อแม่ว่าไงต่อ พอหาหมอแล้ว
ตอนนั้นพ่อแม่ก็ไม่ได้แปลกใจแล้วครับผมก็
ครับ
ให้ ก็หมอก็บอกว่าให้กินยาพวกนี้นะครับผมแต่ก็
ค่ะ
ก็เป็นปกติครับ
เป็นปกติ แล้วแถมเรียนเก่งด้วยสิคุณผู้ชมนะคะ แล้วพอว่างจากการเรียนก็คือมาได้มีรู้จักคุณครูตอนนั้นเรียนยากไหม พอความชอบเนี่ยเราเห็นแล้ว แล้วเราชอบอะ แต่พอเอาจริงชีวิตจริงเราจะต้องไปเรียนไปฝึกดำ รำดาบท่าที่มันไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง พอได้รู้สึกได้รำแล้วยังชอบเหมือนเดิมไหม หรือยังไง
เหมือนเดิมครับผม ยังชอบเหมือนเดิม
เหรอ ก็ยังชอบเหมือนเดิม แล้วพอถามอาร์ตี้นะมุมหนึ่งนะคะ เวลาเราก็ถือว่าเป็นงานอดิเรก เป็นสิ่งที่เราชอบทำ การรำดาบเนี่ยนะคะ แล้วเราก็มีโอกาสได้ไปเรียนเพิ่มเติมด้วย ตรงนี้เนี่ยประโยชน์จากการรำดาบที่อาร์ตี้ได้ อาร์ตี้ว่าประโยชน์ของมันคืออะไรครับ
ได้ออกกำลังกายแล้วก็สมาธิครับผม
อ๋อ เราต้องจำไหมท่า
ต้องจำครับผม
ท่าแต่ละที่ ท่าที่เราเห็นเมื่อสักครู่ในการแสดงของอาร์ตี้เนี่ยนะคะ ก็คืออาร์ตี้ต้องคิดอะไรอยู่บ้างตอนที่เรารำ อาเห็นอาร์ตี้แบบตั้งสมาธิมากๆเลยอะ เวลารำ
ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะครับผม ให้การแสดงไปได้ด้วยดี
อ๋อ เวลาหนู แล้วหนูก็จะระลึกอยู่ในใจอย่างงี้ บวกกับท่าทางที่เราต้องฝึกฝน มันต้องฝึกขนาดไหนที่จะจดจำได้มากมายแบบหลายๆท่า ต้องใช้เวลานานไหมในการฝึก
ถ้าเป็นของผมนะครับผมก็ประมาณ ห้าหก วัน
ห้าหกวัน
แต่ถ้าเป็นของคนอื่นก็ประมาณ หนึ่ง ปีพอจะได้นะครับ
เฮ้ย อาร์ตี้ จริงเนาะ ก็คือคนอื่นใช้เวลาแบบยาวนานกว่าเรา แล้วก็แต่ว่าของเราเนี่ยใช้เวลา ห้าหก วันเราก็ทำได้ โอ้โห แค่สัปดาห์เดียวนะ ถ้าของเรา อันนี้คือคำบอกเล่าของคุณครูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ คุณครูก็จะบอกเลยว่าเราเนี่ยมีความสามารถพิเศษเรื่องนี้เลยโดยเฉพาะ
ครับผม
แล้วพอรำได้แล้วเนี่ยมีโอกาสได้ไปแสดงที่ไหนยังไงบ้างคะ ประสบการณ์จากเวทีอื่นๆ
ได้ไปแสดงครับผม
ไปแสดงด้วย
ไปแสดง ก็ที่แรกก็เป็นที่วังจันทน์ที่เนี่ยแหละครับ
พระราชวังจันทร์ที่แห่งนี้เลย เป็นการแสดงนะคะ แล้วก็เป็นยังไงพอเราได้แสดงมีผู้คนชมมากมาย ทำให้เราตื่นเต้นบ้างไหม ตื่นเต้นไหม
ก็ปกติครับผมแล้วก็ผสมกับความตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆครับ
เหรอ นิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังสามารถรำได้
ครับ
แล้วก็ชอบจนถึงปัจจุบันนี้โอเคนะคะนี่ก็เป็นความชอบของเด็กคนหนึ่งค่ะต้องขอบคุณอาร์ตี้นะเดี๋ยวคุยกับอาร์ตี้แล้วนะคะไม่พอเดี๋ยวไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่อาร์ตี้ด้วยดีกว่าเนาะเดี๋ยวพาไปหาพ่อแม่หน่อยนะค่ะไปค่ะคุณผู้ชมค่ะไปอาร์ตี้เดี๋ยวเราไปหาคุณพ่อคุณแม่กันไปไปครับ คุณผู้ชมคะสิ่งสำคัญนะคะในการให้เด็กนะคะได้คิดดีเป็นเด็กดีเด็กเก่งเนี่ยนะคะก็คือครอบครัวค่ะนะคะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันและวันนี้เราก็นั่งอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องอาร์ตี้แล้วสวัสดีค่ะโอ้ยอาร์ตี้พามาหาคุณพ่อคุณแม่แล้วใครใจดีกว่ากันสองคนเนี้ย
พ่อ
ตอบแบบว่าไม่ต้องคิดเลยนะว่าพ่อใจดีกว่าเหรอทำไมอะทำไมพ่อใจดีกว่าล่ะแม่ดุเหรอแม่ชอบดุอะไร
ก็ เรื่อง
ทุกเรื่องเลย แม่ชอบดุทุกเรื่องเลยค่ะพ่อออสกับแม่ออนนะคะถือว่าน้องอาร์ตี้เนี่ยเป็นอีกลูกคนหนึ่งที่แบบเราภูมิใจเนาะอยากให้พ่อออสกับแม่ออนได้เล่าให้ฟังนะคะว่า ลูกคนนี้เลี้ยงยากไหมเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืมตั้งตั้งแต่เด็กมาก็เลี้ยงไม่ยาก แต่ จะยากตรงที่ว่า ตอนเด็กอ่ะเขา ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะเขาจะลุกมาร้อง
ค่ะ หมายถึงร้องไห้งอแง
ร้องไห้จะจะร้องไห้ตั้งตั้งแต่แบเบาะมา
ค่ะ ค่ะ
จนจนสองสามขวบอ่ะ
ค่ะอ๋อคือร้องยาวๆเลย
ก็คือ ใช่ก็คือ พอได้เวลาปุ๊บจะลุกมานั่งร้องไห้
เวเวลานี้เลยกลางกลางดึกนี่แหละเวลาเดียวเนี้ยนะคะลุกมานั่งร้องไห้
เวลาเดียวกันเนี่ย ใช่ ใช่
งอแง
แล้วพอพอโตขึ้นก็เลี้ยงง่ายไม่ไม่ไม่ดื้อ
ค่ะ ค่ะแล้วเมื่อกี้ได้มีโอกาสได้คุยกับน้องอาร์ตี้นะคะน้องกับความชอบของน้องตรงเนี้ยถึงขั้นที่แบบคือน้องอะชอบลุกออกมาร่ายรำบ้างแล้วก็ชอบสะสมมีดดาบบ้างตรงนี้อยากให้พ่อออสกับแม่ออนได้เล่าว่า
คือ
ค่ะ
ตอนแรกอ่ะ ก็ ตอนตอนอนุบาลสองเนี่ยก็คือเพื่อนพ่อเขาอาจารย์สุวัฒน์เนี่ย
ค่ะ
มาสอนกระบอง ก็ เขาเขาบอกว่ามีอาร์ตี้อ่ะมีแววที่จะได้
อืม
ทีนี้ อ่าพอ พอมีหนังเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะชวนไปดูแล้วสังเกตดูว่า เขาจะดูหนังพวกเนี้ย ตลอด
อ๋อ
ก็คือ
เรื่องราวประวัติศาสตร์เนี่ยอาร์ตี้จะชอบอ๋อ
ใช่เรื่องประวัติศาสตร์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบางระจัน
ค่ะ
ตำนานสมเด็จพระนเรศวรอะไรพวกนี้
ค่ะ
แล้วก็ เราก็เลย พาไปเที่ยวที่เมืองเก่า
อ๋อ
ก็ไปอยุธยามั่งไปสุโขทัยมั่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็เล่าประวัติศาสตร์อะไรให้ฟัง
ค่ะ อ
แล้วเขาก็
ื ม
ไปอยุธยาเนี่ยเขาก็ชอบซื้อดาบซื้ออะไรมา
ค่ะ
พอ พอซื้อมา ก็เอามาเล่นเหมือนกับแสดงละครอ่ะแล้วก็มาฟันตัวเองเชือดคอตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ๆ ค่ะ
เราก็เลยนึกว่าเอ๊ะโรคไอ้ลูกเป็นโรคจิตหรือเปล่า
อ๋อ จนพาไปหาหมอเลย
ใช่
เห็นน้องเล่าให้ฟังค่ะ
ก็เลยพาไปหาหมอจิตจิตจิตแพทย์
ค่ะ
เขาก็เทสดูแล้วเขาก็บอกไม่เป็นไร
เป็นปกติ
เป็นปกติแต่ก็ให้ยามากิน
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นยาอารมณ์ดี
อืม
ก็จาก จากที่เขาเล่นอย่างเงี้ยพอกินยาไปเขาก็จะนิ่งขึ้น
ค่ะ
แต่แต่เขาจะเสียอย่างเดียวคือเขาจะไม่สุงสิงกับใครเลย
อ๋อ จะแบบ มมี
ก็เลย ก็เลยต้องเลิกให้กิน
อ๋อ มีมุมของตัวเองอืม
เลิกให้กินแล้วก็ปล่อยเขาใช่
ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะไม่ธรรมดา ก็คือเราก็เห็นแล้ว ผ่านตรงจุดนั้นจนรู้แล้วว่าลูกเราชื่นชอบ แล้วก็สนับสนุนเป็นอย่างดีเลย คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนยังไงบ้างคะตอนนี้?
ก็ ตั้งแต่ที่ที่รู้ว่าเขาเริ่มชอบอ่ะ
ค่ะ
เราพาไปเที่ยว พาไปเที่ยวแล้วก็อาจารย์สวัสดิ์เนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลาที่จะสอนเพราะว่าตัวเขาอยู่ลำปาง
ค่ะ
ทีนี้ เขากลับมาบ้านทีนึงเขาเขาถึงจะแวะมาสอนอะไรประมาณนี้ ก็ จังหวะดี งาน รำลึก ในหลวงรเก้าเนี่ยที่ที่สวนกลางเมืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ ไปดูปรากฏว่ามีชมรมเรือนนเรศเนี่ยเขาจัดบูธอยู่
ค่ะ
ก็ ก็พาตี้ไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยพอดีอาจารย์สหัส ครูสหัสเนี่ยเขามาเขาก็มาคุยด้วยแล้วก็อ้าวจะ ฟันดาบไหมอะไรอย่างเงี้ยลองฟันไหมอย่างเงี้ย
ได้คุยกับน้องเลย
ใช่
อืม
ก็เลยก็เลยให้อาร์ตี้เนี่ย ฝึกฟันดาบ คือคือตอนแรกเขาเอาดาบหวายมาให้แต่เขาบอกว่า
อืม ค่ะ
ถ้าดาบหวายเนี่ย สอนไปแล้วเนี่ยพอมาเจอดาบจริงแล้วจะกลัว
ค่ะ
ลองดาบจริงไหม
ก็เลยให้แบบจับดาบจริงเลย
ก็เลยเล่นดาบจริงเลย
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นห่วงแน่นอน เพราะลูกยังเด็ก ๆ อยู่เลย แล้วให้จับดาบจริง คุณแม่เป็นยังไง?
ก็ประมาณปห้า
ค่ะ อ้อ อ๋อ ด้วยความสไตล์ผู้ชายนะคะ เราก็อยากให้ลูกเราได้แบบ
ใช่
อืม ฝึกปรือฝึกฝน
คือ คือเราเห็นว่าเป็นดาบจริง
ค่ะ
แต่ถ้าฝึกแล้วเนี่ย มันจะไม่อันตราย
อ
ถ้าถ้าเราฝึกตามตามที่ครูสอนนะ
ืม ศิลปะการเรียนการสอนของเขา
ใช่ คือถ้าเรามาฟันกันเองเนี่ยอันตรายแน่นอน
อันตรายแน่นอน
แต่ถ้าถ้าเรียนตามครูสอนเนี่ย
เรียนกับผู้รู้อืม
เขาเขาจะสอนว่าจะต้องฟันตรงไหนอะไรยังไง
ค่ะ
จริงๆเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างอย่างดาบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรา ถ้าเด็กไม่รู้เนี่ยมาถึงก็เอาฟันกันเลย
ค่ะ
ฟันกันเขาก็จะฟันกันแถวเนี้ย
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยฟันแค่นี้เอง
อืม
ช่วงแค่นี้เองจากปลายถึงนี่
ค่ะ
ไม่ต่ำมาลงนี่
ค่ะ
มันมันก็เลยไม่อันตราย
นี่ นี่ไม่ธรรมดานะคะ คุณพ่อก็เหมือนรู้ไปด้วยกับลูกไปด้วย
ใช่
เรียนไปด้วยเลยนะคะ
ก็คือ คือพอพอลูกเข้าชมรมเราเราก็ต้องตามไปดูตามไป
ค่ะ
ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็คือสนับสนุนทุกอย่าง
ค่ะ อืม
แล้วก็คือเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยแล้วเราเองก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อเพื่อที่จะ
อ๋อ เห็นว่ายังเรียนรู้กันอยู่ต่อเนื่องพอแบบว่าในทุก
มาให้ลูก ใช่
ๆ วันนี้น้องฝึกไปถึงไหนยังไงบ้างแล้วคะ?
คือตอนเนี้ยอ่าน้องไม่ได้ไม่ได้อยู่ในชมรมแล้ว
ค่ะ
ตอนเมื่อก่อนเนี้ยอยู่ชมรมเรือนนเรศก็เพิ่งเพิ่งออกมาเมื่อเมื่องานครบรอบในหลวงรเก้าปีเนี้ย
ค่ะ
ก็ก็ไม่ไม่ได้อยู่แล้วก็เราก็เลยคิดว่าเอ๊จะทำยังไงดีก็ไป search ดูหาครูที่จะสอนดาบ
ค่ะ
ก็ไปเจอที่อยุธยาเขาเรียนวันอาทิตย์ก็พาลูกไปเลยอยุธยา
ค่ะ โอ้โฮ
แต่เผอิญครูเขาไม่ได้สอนวันนั้นเพราะว่าเขาไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาล
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยกลับมา กลับมาก็เลยมาคิดตั้งต้นใหม่
อืม
อ่าไหนๆจะเรียนเรื่องนี้แล้วเราเริ่มเรียนตั้งแต่ทางเหนือยันใต้เลยดีไหม
อ๋อ
ก็คิดว่าจะให้เขาเรียนตั้งแต่เหนือยันใต้ก็เริ่มจากไปหาครูที่ลำปาง
ค่ะ ทางเหนือบ้าง
ใช่
ค่ะ จากภาคกลางไปเหนือบ้าง
ทางเหนือเนี่ย
ค่ะ
ทางเหนือเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของตบมะผาบ
ค่ะ
ฟ้อนเจิงฟ้อนดาบพวกนี้เราก็จะให้ให้ให้เขาไปเรียนก่อน
ค่ะ อืม อืม
คือตอนนี้ ก็ได้ไปเรียนกับครูบัม
ค่ะ
ก็คือไปไปคุยกับครูบัมแล้วครูบัมเขาก็แนะแนะแนวมา
อืม
แนะแนวมาก็มาฝึกเท่านั้นเอง
อ
แล้วต่อต่อไปก็มีเวลาว่างเราก็ไปไปหาครูเขาให้ให้ให้ดูว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยให้สอนเพิ่มเติม
ืม ค่ะ โอ้โฮ ต้องชื่นชมเลยนะคะ ถือว่าเป็นตัวอย่างดี ๆ เลยนะคะ คือเมื่อเรารู้แล้วว่าเรา ว่าลูกของเราเนี่ยชอบอะไร รักที่จะทำอะไร พ่อแม่มีสิ่งหนึ่งที่ทำได้นั่นก็คือการสนับสนุน แล้วสนับสนุนไม่พอนะคะ เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กับลูกด้วย แล้วก็ใช้เควม ความเพียรพยายามด้วยนะคะ คือตามหาอาจารย์ให้ลูกเลยตรงนี้อาร์ตี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่
เห็นความพยายามของพ่อของแม่ที่พาหนูไปในทุก ๆ ที่ ในสิ่งที่หนูสนใจ อยากจะบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่บ้างลูก
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณครับพ่อ
อืม น้ำตาซึมเลย <laughs> ขอบคุณเนาะ อ่ะบอกอะไรอีกบอกอะไรอีกกอดพ่อสิกอดพ่อกอดพ่อ โอ้ยอ้อนอ้อนอ้อนนะคะ ถือว่าแบบความน่ารักนะคะของครอบครัวนะคะ คือเหมือนเราเป็นเพื่อนกับลูกไปด้วยเลยนะคะ แต่อีกมุมหนึ่งนะคะ พอเรามีลูกชายเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ ผู้หญิงคนเดียวของบ้าน เป็นยังไงคะ ความรู้สึกตรงนี้ห่วงใยอะไรลูกบ้าง แล้วเราดูแลสนับสนุนลูกยังไงบ้างคะ
ก็ห่วงเหมือนกันน่ะค่ะ แต่ก็คือเขาชอบก็
ค่ะ
ก็อยากให้เขาไปตามที่เขาชอบ
อืม
เป็น ไปทุกที่ เป็นทุน
อื
ค่ะ
ม ออกทุนทรัพย์ออกเรี่ยวแรงเนี่ยนะคะ
ค่ะ ทุกอย่างที่เขาอยากจะไปที่ไหนอะไร ถ้าเป็นการ เรื่องการแสดง หรือเรื่องที่เขาชอบ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสนับสนุนเขาตรงนี้
ค่ะ อยากบอกอะไรแม่บ้าง เฮ้ย เขินเขินลูกชายจะเขินคุณแม่นะคะ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นความน่ารักของครอบครัวนี้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ที่มาร่วมรายการ KIDS D เวทีสำหรับเด็กดีและเด็กเก่ง เด็กเก่งเด็กดีของเราอีกหนึ่งคนที่เราได้เห็นเนี่ยนะคะ น้องเรียนเก่งมากด้วยนะคะ โตขึ้นอยากเป็นอะไรอาร์ตี้
ข้าราชการ
นี่โตขึ้นอยากเป็นข้าราชการครับนะคะ ขอให้เป็นได้ดังฝันเลยนะคะนี่นะคะ วันนี้รายการ KIDS D เวทีสำหรับเด็กดีและเด็กเก่ง เราจะไปชมน้องอาร์ตี้กับอีกหนึ่งศิลปะค่ะ เมื่อสักครู่รำดาบไปแล้ว เดี๋ยวปิดท้ายกันด้วยรำกระบองด้วยนะคะ แล้วรำกระบองนี้ไม่ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเขามีตอนนี้เขาฝึก วันนี้ที่จะมาให้ดูเนี่ยเป็นการโชว์นะคะ แต่จริงๆอ่ะสูงสุดของอาร์ตี้คือเป็นกระบองไฟด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ค่ะรายการ KIDS D เวทีสำหรับเด็กดีและเด็กเก่ง และครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวนี้ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ